กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวนิสากร ทองคณารักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดประเจียก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1
รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมชุมนุม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ดิฉันเป็นครูผู้สอนมาแล้ว 16 ปี ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ไม่เคยขาดงาน ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการ ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น มีความประพฤติในการครองตน ครองคน ครองงาน อุทิศเวลาให้กับราชการ ทุ่มเทแรงกายแรงใจและกำลังทรัพย์เพื่อการเรียนการสอน ดิฉันปฏิบัติการสอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบโครงการ 10 โครงการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนพัฒนาตนเอง วิจัยชั้นเรียน นวัตกรรม ผลิตสื่อการเรียนการสอน เอกสารประกอบการเรียน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนนักเรียน ดิฉันได้รับรางวัลครูผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและผลงานดีเด่น รางวัล100,000ครูดี รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ดิฉันประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ยึดถือแนวปฏิบัติในจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและเมตตาศิษย์ โดยให้ความรู้ เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนต่อศิษย์ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน การสอนชุมนุมจิตอาสา ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนนั้น ดิฉันจะส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำกิจกรรมกลุ่ม การทำโครงงาน การบูรณาการการจัดฐานการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกในการมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวม นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลงาน ชิ้นงาน ภาระงานครบถ้วน มีคุณภาพ ได้เผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สอนนักเรียนโดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งกิจกรรมนักเรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาความมีระเบียบวินัย ความเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี ความรับผิดชอบ การทำงานร่วมกัน การรู้จักแก้ปัญหา การตัดสินใจที่เหมาะสม ความมีเหตุผล การช่วยเหลือแบ่งปันเอื้ออาทรและสมานฉันท์ โดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ให้ได้ปฏิบัติด้วยตนเองในทุกขั้นตอน กิจกรรมจิตอาสาที่นักเรียนทำ เช่น การเก็บขยะในชุมชน การปลูกต้นไม้ในชุมชน การช่วยงานทอดกฐินทอดผ้าป่า การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การรณรงค์ต่างๆ การให้ความรู้ผู้ปกครองเรื่องโควิด-19 ครู นักเรียน และโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ หลายรางวัลนักเรียนนำเสนอผลงานในที่ประชุมผู้ปกครอง นำเสนอโครงงาน จัดบอร์ดนิทรรศการ พูดให้ความรู้แก่น้องๆ ดิฉันดูแลเอาใจใส่นักเรียน โดยการเยี่ยมบ้าน เฝ้าระวังยาเสพติด จัดหาทุนการศึกษา นำนักเรียนเข้าวัด ตรวจสุขภาพ ตรวจฟัน ทดสอบสมรรถภาพ ทดสอบสายตา นอกจากนี้ ดิฉันบริจาคเงินเพื่อการกุศลให้แก่โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ชุมชน ช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครองในสถานการณ์โควิด-19 การให้กำลังใจหมอและพยาบาลในสถานการณ์โควิด-19 การให้กำลังใจผู้กักตัวโรคโควิด-19 การปลูกต้นไม้ในชุมชน การช่วยงานทอดกฐินทอดผ้าป่า และงานต่างๆในชุมชน นอกจากนี้ยังสอดแทรกศาสตร์พระราชา คือหลักการทรงงาน 23 หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดการเรียนการสอน และได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนได้นำไปใช้ในการทำประโยชน์เพื่อสังคม มีจิตอาสา ช่วยเหลือผู้อื่น แนวคิดที่นำมาใช้คือ การสอนแบบ CBL โดยการกระตุ้นความสนใจ แล้วตั้งปัญหา แบ่งกลุ่มค้นคว้าให้คำแนะนำ การทำงานเป็นกลุ่ม และนำเสนอผลงาน ใช้กระบวนการ PDCA และ PAOR ในการพัฒนางาน นำนวัตกรรม AR มาเป็นสื่อในการสอนนักเรียน พัฒนาทักษะ CH สู่การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ซึ่งแนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน หรือ CBL เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เน้นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง นำความรู้เดิมไปต่อยอด สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ได้ มีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และมีทักษะสำคัญที่สอดคล้องกับคุณภาพของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้และทักษะด้วยตนเองแบบ Active Learning ผ่านการลงมือปฏิบัติ การคิดขั้นสูง การทำงานเป็นทีม จากกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาให้ครอบคลุม 4H ได้แก่ การพัฒนาสมอง พัฒนาจิตใจ พัฒนาทักษะการปฏิบัติ และพัฒนาสุขภาพ กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้จากการปฏิบัติจริง ฝึกทักษะพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ ฝึกการใช้ภาษา กระบวนการกลุ่ม กระบวนการแก้ปัญหา และกระบวนการสืบสวนสอบสวน ซึ่งได้นำ AR มาเป็นสื่อในการสอนนักเรียน และใช้เป็นตัวขับเคลื่อนนวัตกรรม เพื่อพัฒนาทักษะ 4H ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม มีจิตอาสา เกิดประโยชน์ต่อโรงเรียน โรงเรียนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และขยายผลสู่ชุมชน คณะครูและผู้บริหารมาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นักเรียนมีผลงานเผยแพร่ต่อสาธารณชนและสื่อสังคมออนไลน์
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ